สวัสดีจ้าพี่น้องนกนาไปตลาดเจริญศรีมาค่ะ ปุ่นผู้อยู่ข้างหลังนกนาไปปุ่นสวัสดีครับแน่เพี้ยน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวินเนอร์ครับ
สวัสดีครับ
สิมารีวิวค่ะ ว่าป้าแจ๋วซื้อหยังมาสู่นกนากินพาเพิ่นไปเลาะตลาดว่าหั่นนี่
ทุเรียน
ก็มากินทุเรียน
แม่บ่ทายเห็นหน้าดอกมาโลด
มากินทุเรียน
<laughs> อันนี้บ่ เออ
กินแค่ทุเรียน
มันไม่เห็นหน้าแม่จอดเจตอาหาร ลูกชายเพิ่นสิขึ้นมเพิ่นอยากอายพี่น้อง อันนี้บักสุผู้อันบักลำอันบักอันนี้แปดร้อยสิบห้าบาท ลุงเคนว่าแพงว่าซั่นแต่ว่ามันงามเด้อล่ะ
โอ้ยบ่
อันนี้ที่รอยซื้อๆเลย
อันนี้อีกร้านหนึ่งนี่
สี่ร้อยหลายกว่าแปดร้อยแล้วเนี่ย
สี่ร้อย
แล้วผมใช้งานขนาดไหนหลายกว่ากัน
อืม
เขาก็ว่าอยู่แต่ขอซื้ออยู่นั่นน่ะ
โอ้
บ่เป็นหยังดอกซื้อปีละเทื่อหำต้องกินจักเทื่อล่ะหำมันปีละเทื่อบ่
เขาก็ซื้อเทื่อเดียวปีนี้เทื่อที่สอง
บ่ถ้ากินหลังบ้านมันสิมีโต๊ะแต่ถ้ากินนี่นั่งพื้นนั่นแหละ เฮ้ยมาเบิ่งทุเรียนเฮ้ย
มากินทุเรียนจ้ะมามากินแก้วปวดหัวมากินเนี่ย
กินมันด้วย
มาแกะมาแกะ
ทุเรียน
อีหลาซื้อมาให้กิน
เอาไปไหน
ข้าวเหนียวมันก็บ่เอื้อยเฮาก็นึ่งกินได้
กินเลยกินเลยกินเลยครับแกกินเลย
กินเลยจ้ะซื้อของหลายหนึ่ง
อยู่ดอกหำ
ฮะยัง
แกกินเลยหลาย
ซื้อของหลายหนึ่ง
ไม่บาท
แปดร้อย
นี่นะ
เออ
ที่ที่ร้อยหลายกว่าเอาที่ร้อยหลายกว่าแปดร้อยเอา
เพิ่นได้เสื้อเยอะปะ
กิน
ปะเจ้าเพิ่นได้เสื้อเสื้อได้หยังเพิ่นไปซื้อพาเพิ่นไปตลาดเจริญศรีของหลายหลาย
ต้องเขาจะเก็บก่อนแล้วเนาะ
โพดโพ เออเดี๋ยวเอื้อยไปเอาแจ่วมาให้
เอาไปจ้ะมากิน
จบจำกัดเลยนะ
มันแสบท้องครับ
เป็นลงคนละหยดมันเลย
เดี๋ยวขอไปกินโต๊ะอื่นแล้วกัน
ร้อยผมว่าอะไร
กินเลย
ไม่อยากถ่ายคลิปไม่อยาก
ไม่ได้ถ่ายคลิปกินเลย
อะไรล่ะพี่เนี่ย
แม่บ่ได้ถ่ายแม่บ่ได้ถ่ายแม่บ่ถ่ายเจ้าเลย
ไม่อยากไปกินตรงนั้นมากกว่า
ครับ
ไปไปนั่งกินที่หลังบ้านไปกันสัก
เพิ่นสิเมื่อแล้วพี่น้อง อาเฮียเครียดเพิ่นไปอาบน้ำมีเสื้อตัวเก่าอยู่บ่น่ะ
เสื้อตัวโปรดเนี่ย
เสื้อตัวโปรด
เสื้อตัวโปรด
ครับบ่บาทที่
จ้า
ว่าย ครับบ่
เอาเสือตัวใหม่อยู่ตัวสีดำ
กลับตัว บ่
เอาต้นไม้อยู่ดิ
โอ้บ้านตัวเก่า <laughs>
เอานกว่า
ต้นไม้อยู่ส่งไม้
เอานกว่าเสือตัวโปรดแล้วจ้ะ
นะ
ลืมแล้วบ่อึ่งนั่นอย่าลืมเด้อเอาไปปล่อยไปเด้อ เพิ่นว่าถ้าลืมอื้อสิตีกลับรถกลับมาเอาซั่น มันไข่อยู่ตัวอยู่ตัวละหำ
อืม
ต้นมะมันบ่
มันอยู่ดิ
ก็มันอยู่แล้วเนาะถ้ามันไข่ บ่มันล่ะดีแล้วจังอันนั้น มือถือข้อยก็เท่เด้เคนถ้าข้อยซูมไปแล้วข้อยก็บ่สามารถลดมันลงได้ <laughs> ก็อยู่เต็มจอเลยเด้เคน เคนแต่ตัวบ่รอ
ใครอยู่มาลืมกด
เออ เอาเบิ่งดีๆก็ลอยตัวเนี่ย
ที่ไม่ใส่
นี่กระเป๋าค่ะ
ที่ไม่ใส่ หาไม่เลย หาไม่เลย
ไม่ได้ถามมาแล้ว
หามา
เอาที่ละหำไปละแสนบ่กระเป๋าเนี่ยตายข้อยนั่งใกล้กระเป๋า
อยู่นี่ที่ได้หน่อยเลย
เอาลูกหลานนี่แหละเนาะ
ดินน้ำไหมนั่น
โอ้เป็นอ่างอาบน้ำบ่
อืม
เออลูกหลานนี่แหละ ก็เล่นปิดเทอมเขาก็สวดๆอยู่นี่ติ มื้อนี้มันลมเย็นดีเด้อล่ะเนาะ โอเคอยู่มื้อนี้ หามื้อตัวไปกรุงเทพอันตัวไปทะเลจักจักโมงก็หำสิออกเดินทางจักโมงหำ
จังว่าออกบ่ถือคือกันแล้วแต่เล็กน้อย
บ่
มันกะเวลาบ่ได้ดอกคนมันหลายคน
อย่ามาเราจะเด็กหน่อยเด็กหน่อยแห้งขึ้นแต่ตีห้า
เนาะ
ตีสี่
สี่โมงสองโมงเนี่ย
<laughs> แล้วแต่ผู้ใหญ่แม่นบ่บัดนี้ แม่นอยู่ดอกแฮ่งตื่นเต้น
ไม่ใช่มันใส่บ่จักเวลาเด้มาฮอดยามใดก็ขึ้นยามนั้นโลดนะ มันมันบ่ได้
เขามาเขาเลยอาบน้ำยังไงได้ล่ะ
กะบ่ได้ มีเด็กน้อยเด็กน้อยบ่รู้ก็บ่รู้
มันนี่มัน
อันป้านกก็ว่าสิไปยามอยู่แต่ว่าคาแม่ก็เลยบ่ได้ไป
แต่มันก็เลยบ
ก็บ่เป็นหยัง
พี่นางไป
ริไปทั่ว
บ่ได้ไปดอกบ่ได้ไปจักหม้องกะไปแล้ว
อุ้ย ขอถือยางม่วงแล้วบัด
เอ้ากระเป๋าใบละสองหมื่นเอาละเด้อนี่ใบละแสนถึงยาบักม่วงแล้วบัดนี้
เอาเด้กระเป๋าจะถือยาง
โอ้ยพี่น้องใบละแสน บ่ถูกดอกบักม่วงมันบ่มีดอกดอกอยู่นี่ เอื้อยสิดูแลเลาเอง เฮีย
ผมว่าเหยียบเย็นไหมเนี่ย
เอาก็จังว่ามื้อนี้มันต้อนรับคนหล่อเด้แต่เก่าร้อนคือหยังเด้แถวนี้บ่สิอยู่ได้บ่ อากาศดีเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ ลมพัดวีวีเลย
ถ้าแก่
มาทางหอดจิ้มค่ะ
บ่ค่ะ
บ่ไปไสก็บ่ทาคือกัน
โอ้ปวดหัวเลย
มันเหนียวอะนะ
ไอ้เขียนดีกว่าสิลงรถแต่ทาครีมซะก่อน
บรรยากาศพี่น้องกรุงเทพเพิ่นว่าสิเอาเบ็ดมาใส่อยู่ ปลาหลายเด้อเพิ่นไปจอบแล้ว
เขาสิว่าอันนอนใส่ไปจักมื้อเหรอ ส่วนทีมงานสร้างสีมานอนใส่เลย
เขาเจ้าใส่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเขาเจ้าก็สิได้บ่จักล่ะหำ
ใส่หมวก
เพิ่นบ่ได้แพงดอกอยู่นี่เพิ่น
ห้องน้ำเบ็ดเนาะ
ปลาอันนั้นส่วนมากเพิ่นใส่มองเพิ่นเพิ่นใส่มองอยู่นี่
พอปลาดุกมีแต่บักข้าวแข็งอยู่
มันสิมีมันมีปลาโดมีปลาคออยู่บ่เอ่ยว่า
ดูกันไร
ปลาโดกินเบิดนั่นล่ะหำเอ้ย
ทาครีมแล้วขึ้นหนาเขาเลยอะ หมวกทาแป้งเลยครับ
คนหน้าขาวแต่ก่อนเนาะ
โอ้ย
โอ้เย็นเลย
วันฝนสิตกซะบ่ล่ะ
ฝนที่ตกแล้วเนี่ย มันแรงบ่เหลือฝนนี่จักค่ำจักหน่อย
เอาอันตกคือว่าฝนตกอยู่ทางบ้านหินเหล็กไฟ
ผมอยู่บ้านแห้งได้เหมือนเนาะ
พอแล้วว่าอยู่อั่นอันแห่งแคแลว่าซั่นว่าเอาว่าฝนตกบ่ตกตัวนี้ ใกล้กันก็บ่ตก
นี่ว่ามันอยู่
ก็ซั่วสิไปเตรียมของอีกพากันเมื่อซะ เดินทางอีกมันเมื่อย ใจแล้วก็อยู่นี่ล่ะอยู่กับป้านกนี่ล่ะ พออยู่อยู่ ไว้เพิ่นไปนอนนั่นล่ะมันฮอดยามนอนแล้วล่ะ
หมวกแล้วเขาเรียน
อือ หำไปเอาบักพริกแม่ล่ะบักพริกในตู้เย็นอย่าลืมเด้อลูก
เอาเนี่ย
เอาพริกว่ะ
เออ เอาเบิดนั่นล่ะอิหยังจะได้ก็เอา
หัวไปถุงเดียวก็พอเด้อ เอาไปซองถุงเหี่ยวถุงเดียว
เอาใส่ตู้เย็นไว้นางมันสิเป็นหยัง
โอ้ยหอนเอา
เช่นมีเห็ดปวกซื้อมาแกงอยู่เด้อหำเที่ยวหน้า
เหลือให้ปวกเอาเดี๋ยวสิซื้อมาให้มาแล้ว
เห็ดไข่ก็ได้เห็ดเห็ดปวกมันบ่อั่นเห็ดปวกมันบ่มีก็เอาเห็ดไข่น่ะมาป่นเอื้อยสิหาแมงดาไว้ท่า เห็ดไข่เขาป่นใส่แมงดาอยู่บ่รึแจ๋ว
ใส่คือบ่ใส่นะ
บ่บ่เด้
บ่ได้ใส่บ่
คนละกิน
มันกบกันเนาะ โอ้ย นกนาก็บ่ได้อาบน้ำเด้อพี่น้องนั่งเล่นอยู่นี่ห่มม่วงมันเย็น ไปหาพ่อแน่ล่ะหำหมู่บ้านเพิ่นว่าตัวซื้อลาบไปเพิ่นบ่ ลาบสุก มื้อเช้าก็บ่เราโทรมาอยู่บ่จักเออบ่ได้รับบ่ได้
โทรมาสองเทื่อเลย
บ่ โทรมาถามอยู่ว่าฮอดแม่มึงแล้วบ่เพิ่นว่ารถข่อยก็ดำปื้อๆอยู่บ่ได้ล้างเพราะว่าอันนั้นบ่ทันได้ซ่อม เขาบ่เขาอยากมันขึ้นสนิมข้างหลังมันน่ะ ไปไปไปศูนย์อันอันประกันเขาไปเบิ่งนะแจ๋ว เขาจะเอาเสื้อผูไปให้นะบ่ทางใต้ ให้แก้วกัน เจ้าของผูเทิงๆมันไปไปบังกล้องแม่นบ่ล่ะมันเติบเติบมันบ่อยู่เด้ เขาก็เลยผูไปให้มันท่าให้โทรมาว่าอะไรก็บ่โทรจักเทื่อ ยามใดล่ะ ยังเป็นเปิดเทอมนี่จากอยู่ มันสงกรานต์พอดีเนาะ
อืม
ป่านนี้ก็ต้องเอาไปจอดเทียบสีก่อนเด้
แม่นเลย
พ่นสีอีก จอดอยู่ประมาณเก้ามื้อเขาเจ้าว่า
สูงสุดอาทิตย์หนึ่ง
เก้ามื้อบัดตาที่เนียนผู้ซนนั่นก็จักสิอันนี้เฮาบ่ เพิ่นบ่ให้ไปเรียกเอากับผู้ซน เราเป็นครูอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดเอาเบอร์เราไว้อยู่ดอก เออเอามาบักละบักนาวก็ไปเก็บมาที่ละมันมีบ่บักนาว บักนาวก็บ่เป็นน้ำคือไอ้แจ๋วเห็นน่ะมันแข็งๆ
ป้าว่าว่าบางเน่านะ
มันบ่มีน้ำ
โอ้
มันแข็งแกเด้
ซื้อตลาดก็สิบ่
โอ้ยแข็งแกเดียวไม่มีน้ำจะอ่านเลย
มันบ่มีน้ำมันบ่ทันสุก
มันเป็นแข็งแข็ง
ไปทะเลก็ว่าสิเอาแนวไปตำไปเติมอยู่บ่มีบักเน่า
มันเป็นแข็งแข็ง
โอ
อันนี้เอาไปนำกันเลย้
ยระดับไอ้เหี้ยเสือเอาทางใดก็ได้ดอกนาวตายอึด เดี๋ยวไปตำนั่นเดี๋ยวเอาไปกินทะเลหำได้กินกับอันแซ่บๆได้หำอ่อนๆนี่หำ ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องนกนาพาแซ่บนะจ๊ะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆจ้า ลุงเทพมันก็สิเมื่อแล้วล่ะ นกนาก็บ่มีแนวฝากได้บักพริกนี่ล่ะถุงหนึงอยู่เนี่ย
มีปลอดสาร
พริกหวาน <laughs>
มันเผ็ดบ่ล่ะเนอะ
เว้ย เคน เพชรบ่มื้อเช้านี่ป่น
บ่เผ็ดเด้
เผ็ดอยู่เด้อ
เว้ย
พอสารว่าปลาเผ็ดคือเก่าล่ะพี่
เทเด้อ
แต่บ่เผ็ดปานใดบักพริกมันยังอ่อนอยู่บ่ได้ใส่หลาย
<laughs> เออ
ใส่อย่างๆซื่อๆ
อึ่งก็เหลือซ้ำนี่
พอดีกิน
เฮ็ดกินเสียบเลย
ปิ้งกิน
พอดีเฮ็ดแจ่วน่ะ
เออมันจังมันมันขูเออได้เก็บ
เอากูจ๋า
ไปเมื่อสลาพากันเมื่อซะเดินทางปลอดภัยเด้อ ใส่สุดว่ายน้ำให้เบิ่งแหน่ล่ะแจ๋วฮอดเท่าเด้อ
โอ้ย
โอ้ หลายคนอยู่แต่ก็
กูจะเฮ็ดคุณ
<laughs> บ่แน่เด้เนาะ
เฮ็ดอีปุงอีปิงอยู่เด้
ฝากส่องนกนาพาแซ่บไปด้วยนะคะพี่น้องกดไลค์กดแชร์นกนาเนี่ยค่ะไปแล้วล่ะค่ะนกนาเสียนี่ก่อน ขอบพระคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ